สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ เก้าสิบ ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับข้อนี้ขอบอกก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสจะไปสอบเรียนต่อดนตรีที่ไหน สามารถข้ามรอบแรกไปเริ่มฝึกรอบที่สองได้เลยครับ หรือจะข้ามไปข้อที่ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของคอร์ส Simple Time เลยก็ได้ครับ เพราะข้อนี้ผมแค่จะแสดงให้เห็นถึงความเลวร้ายของการจัดกลุ่มโน้ตที่ผิดหลักทฤษฎีดนตรีสากลให้ดู ว่าเวลาเขียนโน้ตผิดวิธี มันจะสามารถสร้างความปวดหัวให้นักดนตรีได้ขนาดไหน และสำหรับผู้ที่ต้องการสอบเข้าเรียนต่อสาขาวิชาดนตรีสากล บางแห่ง คุณจะเจอกับแบบทดสอบ Rhythmic Sight Reading ที่จัดกลุ่มโน้ตผิดวิธีแบบนี้ แต่น่าจะไม่สาหัสขนาดโจทย์ข้อนี้ครับ หรือถ้าชอบความท้าทาย ต้องการลุยให้จบครบทุกแบบทดสอบ ก็เริ่มกันเลยครับ ตอนนี้หยุดภาพไว้สักพัก แล้วลองคิดสัดส่วนจังหวะของข้อนี้ตั้งแต่ต้นจนจบก่อนนะครับ เพราะรอบแรกคุณจะต้องปรบจังหวะด้วยตนเองคนเดียว ถ้าพร้อมแล้วก็ เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง ปรบจังหวะคนเดียวนะครับ เป็นไงครับ อ่านยากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสต้องพิมพ์หรือเขียนโน้ตให้คนอื่นเล่น อย่าลืมจัดกลุ่มโน้ตให้อ่านง่ายๆนะครับ ตั้งแต่รอบที่สองจนถึงรอบที่ห้า รันตามขั้นตอนปกติครับ ถ้าจำไม่ได้ก็อ่านข้อความที่แสดงขึ้นมาก่อนเริ่มฝึกของแต่ละรอบนะครับ รอบที่สองหนึ่งและและหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ และ สอง สาม สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง และ สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง และ สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง รอบที่สาม หนึ่งและ และหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ และ สอง สาม สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง และ สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง และ สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง รอบที่สี่ หนึ่งและ และหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ และ สอง สาม สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง และ สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง และ สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง รอบที่ห้า ตั้งแต่รอบที่หกจนถึงรอบสุดท้ายก็รันตามขั้นตอนปกติเหมือนกันครับ แต่ตัดรอบที่ท่องจังหวะอย่างเดียวออก และจะเปลี่ยนโจทย์เป็นแบบรอบแรก ใจเย็นๆนึกจังหวะดีๆนะครับ รอบที่หก หนึ่งและ และหนึ่งสองสามสองหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่และสองสามสี่สามสี่หนึ่งสี่สองหนึ่ง และสองสาม สามสี่หนึ่งสองสี่สามสี่ สี่หนึ่งสองสี่หนึ่งและ สองสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งสามสี่สองสามสี่ สี่หนึ่ง สองสี่สอง รอบที่เจ็ด หนึ่งและ และหนึ่งสองสามสองหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่และสองสามสี่สามสี่หนึ่งสี่สองหนึ่ง และสองสาม สามสี่หนึ่งสองสี่สามสี่ สี่หนึ่งสองสี่หนึ่งและ สองสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งสามสี่สองสามสี่ สี่หนึ่ง สองสี่สอง รอบที่แปด รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งจะเป็นข้อสุดท้ายของคอร์ส Simple Time ขอบคุณครับ สวัสดีครับ